Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง 5,000 บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks 02-9455500
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พัตตี้พัฒมนสุวรรณโชติค่ะ
ครับผมเจฟอิสราพงษ์แก้วเกตทองครับ
พบกับพวกเราในรายการกระโดดโลดเต้นรายการที่อัดแน่นไปด้วยความหวังและความฝัน
กระโดดโลดเต้น
ซึ่งเราจะทำให้ความหวังและความฝันเล็กๆเหล่านี้กลายเป็นความจริงค่ะ
ครับผมรายการของเรานะครับ ก็เปรียบเสมือนประตูบานเล็กๆ ที่จะทำให้ความฝันและความหวังเหล่านั้นน่ะลอดผ่านประตูออกไป เพื่อทำให้กลายเป็นจริงขึ้นมาครับ
ใช่ รายการของเรานะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 4 ช่วงค่ะ
4 วัน
วันจันทร์นะคะจะพบกับกระโดดเสนอหน้า
ในช่วงกระโดดเสนอหน้านะครับ ก็จะมีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มาโชว์ความสามารถกัน ไม่ว่าจะเป็นร้องเพลง
ใช่
นะ ไม่ว่าจะเป็นเต้นครับมากมายกันเลยทีเดียว ส่วนวันอังคารนะครับ ก็จะเป็นช่วงกระโดดรักสวยรักงาม อย่างแพตตี้เนี่ยต้องดู เพราะว่าเขาจะบอกถึงการรักษาสุขภาพ การแต่งหน้าทั้งความสวยความงามทั้งหลายเลยครับผม
ส่วนในวันพุธจะพบกับกระโดดเจาะแจ๊ะและกระโดดแต่งตัวค่ะ เนี่ยอย่างเงี้ย
เนียบแล้วเนียบแล้ววันนี้เนียบ
ต้องแต่งตัวใหม่จริงๆ
จริงเหรอ
ใช่
วันนี้ก็ดีมากแล้วเนี่ย
นี่ดีได้แค่นี้ใช่ไหม
งั้นวันพฤหัสครับ พบกับรายการในช่วงกระโดดสู่ดวงดาว
สู่ดวงดาวใช่ค่ะ
เพราะวันพฤหัสเนี่ยเราจะมีแขกรับเชิญ ซึ่งเขาอ่ะประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ให้เราฟังว่าก่อนจะมาถึงวันนี้ได้เนี่ย เขาต้องฝ่าฟันอุปสรรคอะไรมาบ้างครับ
ค่ะ พูดมาก็นานเหนื่อยเหนื่อย นี่ไปหยิบน้ำให้ฉันกินสิฉันเหนื่อยมาก นี่ฉันบอกให้ฉันหยิบน้ำให้ฉันกินไง
ผมมีหน้าที่รับใช้คุณหญิงใหญ่ครับ ไม่ได้รับใช้คุณหญิงเล็ก
ยังไงฉันสั่งก็คือสั่งเธอก็ต้องทำตาม ไปหยิบน้ำให้ฉันเดี๋ยวนี้
คุณหญิงเล็กไม่มีขาเหรอครับ
ก็มีแต่ฉันอยากใช้ขาเธอ
ขาผมก็ใช้ที่คุณมาใช้อะไรขาผมเล่า
ก็ฉันอยากใช้อ่ะไปหยิบมาเดี๋ยวนี้เลยนะฉันหิวน้ำมากๆ
เอาแต่ใจงี่เง่า
ซื้ออะไรมาเนี่ย
ไม่ได้ซื้อมาหยิบมา
หยิบอะไรมา
โอเลี้ยง
อะไรอ่ะฉันกินไม่เป็นหรอกนะฉันอาจจะกินสตาร์บัค
สตาร์บัค หน้าปากซอยมันมีแต่แบล็คแคนยอนน่ะ
นี่
กินได้ป่ะครับ
เออก็นั่นแหละเออนั่นแหละอะไรก็ได้ฉันจะกินแบล็คแคนยอนเออใช่ฉันอ่ะร้อนมากยังไงก็ช่วยซื้อแอร์มาให้ฉันด้วยแล้วกันนะฉันอยากจะแบบให้รู้สึกเย็นขึ้นแล้วก็ หายไกลหายอะไรอย่างงี้โอเค
แอร์กี่เหรอ
นี่พูดจาให้มันดีๆหน่อย
แอร์กี่ตัว ผมถามว่าเอาแอร์กี่ตัวจะตัวหนึ่งสองตัว
จะกี่ตัวก็เอามาเถอะนาไปซื้อให้ฉันเดี๋ยวนี้ก็พอ
ซื้อแอร์ที่แบล็คแคนยอน มันปิดแล้วอะครับ
หงุดหงิดจริงๆเลยทำอะไรไม่เคยได้ดั่งใจฉันจะไปหาชายกลาง
ชายกลาง เอ้า วันนี้คุณชายกลางมาด้วยเหรอครับ
แน่นอนเขาก็มาหาฉันไง
เขามากับแฟนเขาแน่ๆ
ก็ฉันนี่ไงเหรอแฟนเขา
ไม่ใช่หรอกครับ คุณหญิงเล็กคิดไปเอง
พูดอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ ชายกลางอ่ะรักฉันคนเดียวฉันไม่อยากจะต่อล้อต่อเถียงกับเธอแหละไปหาชายกลางดีกว่า
เชิญ ผมไปหาพจมานก็ได้
สถานแห่งบ้านทรายทองที่ฉันปองมาสู่ ฉันยังไม่รู้ ว่าเขา จะต้อนรับ ขับสู้เพียงไหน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  นี่เหรอบ้านทรายทอง ฉันจะมาทวงบ้านฉันกลับคืน บ้านที่ท่านพ่อ บอกว่าบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านของฉัน ไม่มีสิ่งไหนที่จะมาหยุดยั้งฉันได้ เพราะที่เนี่ยคือบ้านของฉัน <laughs> บ้านทรายทอง <laughs> ฉันจะต้องเอาบ้านทรายทองกลับคืนมาให้ได้ คอยดู บ้านทรายทอง
ดู
มีคนด้วย มีคนด้วย คนไม่เต็มด้วย
ใครอ่ะ นี่บ้านชายเล็ก
มานี่
คุณเป็นใคร
เป็นคน
รู้เป็นคนเป็นช้างช้างดีกว่าช้างดีกว่าช้าง ชื่อแล้วทำไมเข้าบ้านผมว่าบ้านชายเล็กนี่นะ
ที่เนี่ยเป็นบ้านของฉัน <laughs> บ้านทรายทองเป็นบ้านของฉัน
ไม่จริงไม่จริงนี่บ้านชายเล็กหนูห้องชายเล็กหนูห้องพี่ชายกลาง
ไหนห้อง
หนู หนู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 
ไหน เมนวัดน่ะเหรอ
ไม่ใช่
เมนวัดน่ะเหรอห้อง
ห้องพี่ชายกลางก็ห้องหนูห้องหนูด้วยห้องหนูด้วยแล้วก็นี่ห้องน่าเล่นหนูนี่นี่นี่ ดีอยู่
ที่นี่ มีคนไม่เต็มบาทด้วยโอ้ ตัดกำลังไปหนึ่งคนแล้ว โอเค
นี่
เราต้องแกล้งเป็นมิตรด้วย
ไม่เอา
นี่เธอมานี่ มานี่
พี่ใจกลางไม่ให้คุยกับคนแปลกหน้า
ฉันไม่ใช่คนแปลกหน้า
ไม่เอาพี่ใจกลางไม่ให้คุยเดี๋ยวพี่ใจกลางกลัวชายเล็กพี่ชายเล็กพี่ใจกลางบอกไม่เอา
ฉันอยากเป็นเพื่อนกับเธอนะ
ไม่เอาไม่อยากเป็นเพื่อนไม่อยากเป็นเพื่อนไม่อยากเป็นเพื่อนเรามีเพื่อนเยอะแล้วเรามีเพื่อนเยอะแล้วนู่นเพื่อนเรารถนู่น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 เราพี่ชายกลาง
ฉันอยากเป็นเพื่อนกับเธอนะ นี่ ฟังเราก่อน เราชื่อ พจมาน สว่างวง
โอ้ยพจมานพจมานสว่าง
ฉันจะมาอยู่ที่นี่กับเธอ
นี่บ้านชายเล็กไม่ให้บ้านชายเล็ก พี่ชายกลางก็อยู่ที่นี่ด้วยไม่เอาไม่ให้อยู่ไม่ให้อยู่เดี๋ยวฟ้องพี่ชายกลางจะฟ้องพี่ชายกลางอะพี่ชายกลางพี่ชายกลางพี่ชายกลางอยู่ไหนพี่ชายกลางอ่ะ
ไม่ อะไรเนี่ย
พี่ชายกลางอยู่ไหนอ่ะพี่ชายกลางพี่ชายกลาง
นี่เธอฟังฉันก่อนนะ ฉันน่ะ ชื่อพจมาน สว่างวง อยากเป็นเพื่อน อยากเป็นมิตรกับเธอ เราเป็นเพื่อนกันนะ
พี่ชายกลางไม่ให้ไปเป็นเพื่อนกับคนแปลกหน้า ไม่เอาไม่อยากเป็นเพื่อนเดี๋ยวฟ้องพี่ชายกลางเลยพี่ชายกลางพี่ชายกลางอยู่ไหนอะพี่ชายกลางพี่ชายกลางพี่ชายกลางไม่เอาอย่าเอาพี่ชายกลาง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 
เดี๋ยวก่อน อะไรเนี่ย อะไรกันเนี่ย
เรียกพี่เหรอน้องเล็ก
พี่ชายกลางพี่ชายกลางมาแล้ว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 
อ๋อเดี๋ยวนี้มีสัตว์เลี้ยงใหม่แล้วเหรออ่ะ
นี่เหรอชายกลาง
เธอเป็นใครอ่ะ
หล่อด้วย
อยู่แล้วอ่ะ
ฉันนี่แหละ
พี่ชายกลางหล่อพี่ชายกลางหล่อ
พจมานสว่าง
วง
วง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 
มาวงเดียว
เธออ้างตัวเป็นสว่างวง มีหลักฐานอะไรล่ะ
ท่านคุณพ่อบอกว่า ให้ฉันมาที่นี่ แล้วจะรู้เอง
ไหนหลักฐานล่ะ
หลักฐานนั่นเหรอ รอสักครู่
อะไร ล่ะ นี่หรือหลักฐาน
นี่แหละ หลักฐาน
พี่ชายกลาง อะไรพี่ชายกลางดูเรา
จดหมาย
แล้วจะ
ดู
น้องชาย
รู้
เรา
เล็ก
ดูเรา ช้างอ่ะช้างน้องอยากขึ้นช้างพี่ชายกลางอยากขึ้นช้างอยากขึ้นช้าง
ราชินีช้าง
ใช่
พจมานสว่างวงวงวง
น้องอยากขึ้นช้างอ่ะ
เจ้าของบ้านทรายทองอ่ะ
ใช่แล้ว
พี่จ๋า
ฉันนี่แหละ
เนอะอยากคือ
พจมาน สว่างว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 ง
อยากคือช้างอยากคือช้าง
แต่
พี่ชายก
ที่นี่ฉัน ใหญ่
ใหญ่เหรอ
ใหญ่
เอาอะไรมาบอกว่าใหญ่
พี่ชายกายใหญ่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 
นี่เหรอใหญ่ ตอนเนี้ย ฉันมาจากบ้านนอก
บ้านนอกด้วยอ่ะ
ฉันเหนื่อย ฉันต้องการพักผ่อน
แล้วจะให้ทำยังไงอ่ะ เอาเป็นอย่างนี้แล้วกัน เราเตรียมห้องไว้แล้วนะชายเล็ก
ไม่เอาไม่ฟังที่นี่พี่เจตังไม่เอานี่ห้องพี่เจนี่
ที่ไหนล่ะ
ตรงนู้นอ่ะฮือคอกของเธอ
ห้องโอ้
อ่ะฮือ
คอกเหรอ คอก
ชอบ
มีลำไหม
มีเตรียมไว้แล้ว
ลำ
ขอบใจมาก
ลำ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 นี่หรอพี่เจกันลำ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 
น้องชายเล็ก
ลำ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 
แย่แล้วน้องชายเล็กอ่ะฮือ
ลำลำ
เธอคนนั้นคือ พจมานสว่างวงวงเจ้าของ บ้านทรายทอง
พี่ชายกหนูอยากขี่ช้างอ่ะช้างนี่ช้างใหญ่นี่ช้างใหญ่ช้างดุช้างดุช้างดุ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ซื้อให้ อ่ะฮือ
คือเอาตัวนี้มันดุดีมันดุดีนะพี่ชาย
Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง 5,000 บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks 02-9455500